คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพูดบ่อยนิดนึงครับ หายคิดถึงหน่อยนะครับ ไม่ได้จัดคลิปมานานเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ คราวนี้กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำแต่ PowerPoint นะครับ เป็นสูตรเลขโชคประจำวัน ท่านจะได้เห็น ในช่องของเรา DTV นะครับ Channel เป็นเลขประจำวันที่กำลังมาแรงครับ รู้สึกว่าตัวเลขเข้ามาเยอะมากเมื่อใช้กับสลากฮานอย สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่รู้จะเป็นอย่างไร แต่ก็ลองติดตามชมครับ เรากำลังจะเปลี่ยนแนวทางการวิเคราะห์ใหม่นะครับ ตามแบบฉบับของ DTV ต้องปรับปรุงคุณภาพนะครับ เปลี่ยนแปลงให้เข้ากับตามให้ทันครับสลากต่างๆนะฮะเพื่อเติมเต็มนะครับความพึงพอใจของเพื่อนๆสมาชิก นะครับ แล้วก็เพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่สำคัญดีกว่า เพื่อให้เกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ตัวเลขมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นในผลลัพธ์ต่างๆ คราวนี้เรามาลองดูครับในช่วงนี้ยุคนี้งวดนี้จะเป็นอย่างไร 16 พฤษภาคมอีกอาทิตย์เดียวครับ เรากำลังใช้สูตรสุดท้ายครับสายด่วนร้อยบนปักหลักไปเลย สถิติ 8 งวดลองพิจารณาดูครับว่าเป็นอย่างไร นะถ้าเป็นอย่างไรแล้วติชมยังไงก็มาคุยกันได้พูดจากันได้เรามีรายกลุ่มแล้วครับมีสมาชิก 200 คน มีข้อมูลเลขเด่นประจำวันใบเขียวต่างๆ เลขโชคประจำวันนะครับ เลขกำลังวัน รวมทั้งแนวทางทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสลากไทยสลากฮานอยสลากเวียดสลากลาวสปป.ลาวมีครบหมดนะครับ ที่ Line แอดนะครับ Line KTV Channel ตรงนี้นะครับ Line ID ตัวนี้ เข้ามาคุยกันได้โอเคครับ เรามาดูสายด่วนร้อยบน นานๆครั้งครับ นานๆทีกลับมาแล้วนะสลากไทย แต่จะไม่มีเวลา เรากำลังจะมาทำสายด่วนนะครับ ท้ายสุดแล้ว โอเคครับ เราใช้สูตรยังไง เราใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งเข้าเรื่องเลยนะครับ บวกกับหลักร้อย2ครั้ง หลักแสน2ครั้ง หลักร้อย2ครั้งไปบวก0 1 6คงที่เลข1นะครับ เลข1 16 พฤศจิกายนเฟ้นหา1ธันวาคม เรามาลองชมกันดูครับเป็นอย่างไร0บวก0บวก2บวก2เป็น2บวก0ได้เลข0บวก0บวก2บวก2เป็น4บวก0ได้4ตัวเดิมครับ เดินหน้า1ได้5 5บวก6เป็น11ได้เลข1 4 5 1ผลการออกเรามาเฟ้นหาสายด่วนร้อยบนออก4 5 3 5 2 2 5เข้าตำแหน่งร้อยบน เอาละครับงวดแรกก็ผ่านไปถูกต้องครับสวยงาม ต่อมาครับหลักแสนบวกกัน2ครั้ง4บวก4เป็น8หลักร้อย2ครั้ง5บวก2เป็น10 10บวก8เป็น18เอาเลข8เดินหน้า1เป็น9 9บวก6เป็น15ได้เลข5 8 9 5ออก5 2 9 9 2 4เลข9ครับเข้าตำแหน่งร้อยบนเฟ้นหาร้อยบนอยู่ครับ2งวดผ่านไปงวดต่อมา5 5เป็น10บวก9 19บวก9เป็น28ได้เลข8เดินหน้า1ได้เลข9บวก6เป็น15ได้เลข5 30 ธันวาคม 510 541 5 เข้าตำแหน่งร้อยบนครับ3งวดผ่านไปครับ5บวก5บวก5บวก5เป็น20ได้เลข0 0บวก1ได้1 1บวก6ได้7 0 1 7ออก4 9 1 7 7 4 7ก็เข้าร้อยบนครับ4งวดถูกต้อง ไม่หลุดก็ต่อไปเลยครับ4บวก4เป็น8บวก7เป็น15บวก7เป็น22เลข2บวก1เป็น3 3บวก6เป็น9 2 3 9ออก5 8 9 2 2 7 2เข้าตำแหน่ง ร้อยบน โอเคถูกต้องครับ ผ่านพ้นไปเราก็มาดูต่อ อันนี้5บวก5บวก2บวก2เป็น14 14ได้4 4บวก1ได้5 5บวก6เป็น11ได้เลข1 4 5 1ออก7 8 1 4 0 3 4เข้าลำแหน่งร้อยบน เอาละครับ6งวดผ่านไปต่อเนื่องเพลินไปเลยครับ7 2 14บวก4เป็น18บวก4เป็น22นะเอาเลข2 2บวก1เป็น3 3บวก6เป็น9 1 มีนาคม8 7 5 9 3 8แล้วก็เป็นเลข9เข้าตำแหน่งร้อยบน แล้วงวดที่ผ่านมาล่าสุด8 2 16บวก9เป็น25บวก9ครั้งเป็น34 4บวก1เป็น5 5บวก6เป็น11ได้เลข1 4 5 1 16 มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุด5 0 3 4 6 1 7 7จากเลข4ครับเข้าตำแหน่งร้อยบน7งวด8งวดเรียบร้อยครับไม่มีหลุดเราก็ต่อไปเลยครับทีนี้16 พฤษภาคมงวดที่9ลุ้นกันครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งครับ5บวก5หลักร้อย2ครั้ง4บวก4ผลรวมคือ18เดินหน้า0เป็น18ได้เลข8เดินหน้า1ได้เลข9บวก6เป็น15ได้เลข5รอผลครับ8 9 5สายด่วนร้อยบน8งวดครับสถิติ ทวนนิดนึง หลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักร้อย2ครั้งบวกกันนะครับ บวก0บวก1บวก6คงที่5บวก5เป็น10บวก4เป็น14บวก4เป็น18เราเลข8เดินหน้า1ได้9 9บวก6เป็น15ได้เลข5โอเคครับ ช่วงท้ายก็เรากำลังจะปรับเปลี่ยนใหม่นี่แหละครับลองมาดู ข้อเสนอแนะอย่างแข็งแรงอย่างแรงอย่างหนึ่งก็คือตอนท้ายนะใกล้ๆวันจะออกผมจะมีการ ปรับเปลี่ยนแนวทางการ สรุปผลลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในงวดนี้ 16 พฤษภาคม ก็ไปตะลุยฮานอยอยู่ทุกวันนะครับ ก็ลองดูใช้เทคนิคแบบนั้นดูช่วงนี้กำลังเริ่มมาดีครับ ถ้ายังไงถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปตามนี้ครับ ท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับขอ1แชร์ด้วยครับท่านเฮงๆนะครับขอ1แชร์ครับ ร่ำรวยร่ำรวย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับ ว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไร เพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับ มันไม่มีใครทราบได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับ ขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ